วันนี้คุณเป็นคนที่กล้าที่จะ ชื่นชมตัวเองไหม คุณเป็นคนที่กล้าจะยกย่องตัวเอง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คืออวยตัวเองเป็นไหม พินเป็นค่ะ เมื่อก่อนพินไม่เคยกล้าอวยตัวเอง ไม่เคยชมว่าตัวเองเก่ง ไม่เคยชมว่าตัวเองสวยเลย ปฏิเสธการให้ค่ะ ใครให้อะไรให้ของกินหรือใครอยากจะให้อะไรหรือใครจะชื่นชมอะไร พินจะเป็นคนปฏิเสธค่ะ คุณรู้ไหมว่าการปฏิเสธ หลายครั้งมันสามารถทำให้เราผิดหวัง แล้วเราก็เสียโอกาสต่างๆได้เลย แต่วันนี้นะคะ พินเปลี่ยนใหม่ค่ะ พินเปลี่ยนมาเป็นคนใหม่ พินเป็นคนที่รับเป็นค่ะ เราต้องรับให้เป็นค่ะ วันนี้จักรวาลส่งอะไรมาให้เรา เราแค่อนุญาตค่ะ แล้วรับให้เป็น รับเมื่อจักรวาลจัดสรรมา ไม่ว่าจะมาเป็นทางอารมณ์ เป็นทางคำพูด เป็นทางสิ่งของ หรือเป็นการทางเปลี่ยน หรือเป็นการแลกเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ คุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงไหม คุณกล้าที่จะยอมหรือน้อมรับไหม พินบอกคุณเลยว่า คุณต้องเปลี่ยนความคิดด้วยการน้อมรับ คุณจะได้สิ่งนั้นมาหมดเลยค่ะ นี่เลยขนาดเราไลฟ์สดอยู่ มีคนขอเลขบัญชีค่ะ เขาให้เราส่งเลขบัญชีมา เขาจะทำบุญกับเราค่ะทุกคน เห็นไหมกฎจักรวาลสั่งค่ะ เพราะพินกำลังโปรแกรมตัวเองว่าพินต้องการสร้างไฟในโบสถ์ วันนี้ พินขอให้จักรวาลส่งคนดีๆมาทำบุญร่วมกับพินค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่มหัศจรรย์มากๆ คุณเห็นไหมนี่เลยกฎจักรวาลกำลังส่งมา เป็นข้อความขึ้นมาหน้าจอเลยค่ะ ดีใจมากๆนะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพินจะส่งหมายเลขบัญชีให้ค่ะนะร่วมบุญได้ค่ะ จะบุญลงทานจะบุญทำไฟในโบสถ์จะบุญอะไรก็ได้ หรือจะเรียน กับครูพินก็ได้นะครูพินเปิดสอนคนใหม่สร้างตัวตนค่ะ สอนคุณให้คุณดึงดูดเงินให้เป็น สอนคุณให้คุณสวยแบบนี้ค่ะ เห็นไหมเราอนุญาตให้เราสวยขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน เราไม่อนุญาตให้เราแก่ เราไม่รู้จักอายุค่ะ ตอนนี้ความดีรู้จักค่ะศีลธรรมเรารู้จัก และเรากำลังโปรแกรมสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตเราอีกหลายอย่างค่ะ คุณกล้าที่จะเชื่อไหม คุณกล้าใส่ความเชื่อกับกฎจักรวาลไหม คุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหม วันนี้คุณกล้าที่จะมายืนพูดแบบนี้ไหม ครูพินสอนค่ะ ครูพินเปิดสอนคอร์สไลฟ์สดพูดจนเป็นเห็นเงินล้านค่ะ กล้าไหม ถ้าคุณกล้าที่จะพูดเป็น พูดเก่ง พูดมีสาระ พูดแบบครูพิน ไม่ต้องเอาเก่งไปกว่านี้ก็ได้ค่ะ คุณทักครูพินมาเลยค่ะ คุณสามารถที่จะเป็นคนที่เก่งเหนือครูพินไปเลย ไม่ต้องเก่งแค่นี้ค่ะ คุณเก่งไปเลยค่ะ พินจะพาคุณทุกคนเดินทางค่ะ วันนี้พินขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้ คลิปดีๆอย่างนี้ขอให้คอมเมนต์เอาไว้ด้วยชอบไม่ชอบคอมเมนต์เอาไว้เลยค่ะครูพินสอนสร้างคนใหม่